ก็อยู่กับ Smart สองห้าหกช่องนะพอดีว่าเปลี่ยนชื่อมา ชื่อเดิมนั่นแหละ เคยเป็นชื่อนี้ พอดีมาเปิดคลิปอีกแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดพอดีว่าเพิ่งเล่นเอาไปไปเป็นอัน เล่นแล้วก็สร้างบ้านมาแล้วล่ะ โอเค มา เล่นเกม มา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 
เล่นเอาชีวิตรอดกัน
ใช่
หายแล้วใช่ไหม
นี่คือซีรีส์เอาชีวิตรอดนะ อี พี หนึ่ง
หายแล้ว
เมื่อก่อนผมก็เคยถ่าย อี พี หนึ่งเป็นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนคนอื่นนะ แต่ว่า เขาไม่อยู่แล้วไงเลยมาเอาชีวิตรอดกับเพื่อนคนนี้แทนนะ หลังจากที่เขาไม่ได้เล่นวิดีโอมาตั้งนาน จะไปทำอะไรกันดี จะปีนหรือไปหาไปนอนแล้วเพื่อน มันมืด เออแต่ว่าไม่นอนดีกว่า เพราะตอนนี้มันแค่แค่หิมะตกไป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  ไปหาของ มืดจริงๆเลยตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ นี่ก็เวอร์ชั่นใหม่อะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปในยูทูบมาตั้งนานนะ ก็ได้ลงมั่งแหละ เอาคลิปที่มาลง ถ้าถ่ายใน TikTok นะ ยูทูบไม่ค่อยลงแล้วนะ แต่ว่าก็อยากมาลง YouTube มั่งไอ้คนคุณป่า โอเค นี่คือเลิศ โอ้โห เครื่องอะไรเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วเว้ย อืม ทำไม เครื่องนี้มันใช้ไม่ได้
เออ ฉันขอไปต้มมาม่า
เอาไปบอกเพื่อน เพื่อน ได้ยินไหมเนี่ย จะไม่มันใช้อันนี้ไม่ได้อ่ะ มันมันอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดอ่ะ
อุ้ยอยู่นั่นได้ยังไงเนี่ย
มันใช้ไม่ได้ มันมี ไม่เป็นไรนะ เอาไปก็ เก็บไว้ในกล่องนี่แหละ
กล่องส่วนตัวเหรอ เพื่อนกล่องส่วนตัวมาด้วยเหรอ
มันเอาไปต้มมาม่าเลย
ฉัน ไปได้
เฮ้ยมันมืดแล้วไปนอนเราไปนอนเลย
เวลานอนนอนเวลา นอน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 
ฉันจำได้ว่านี่คือเตียงฉัน
ฟัง
ไป
พร้อมนอนแล้วพร้อมที่จะนอน
เอาชีวิตรอดอีก อี พี หนึ่งนะ
นอนข้ามคืนเพื่อรับพลัง
นี่ก็จะสว่างขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างมากหรอก เพราะว่าหิมะมันตก ความจริงมันฝนมันตกแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ไบโอไบมันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะ
ตกแต่ง
นี่เพื่อจะทำฟาร์มก่อนเลย ทำฟาร์ม
ผู้ชายเสียงผู้หญิงรู้จักไหม
ทำฟาร์มทำฟาร์ม ไปทำฟาร์มเร็ว
รู้เนี่ยผู้ชายเสียงผู้หญิงรู้จัก
มา ทำฟาร์ม แล้วจะเอา
จะทำฟาร์มกันตรงนี้ใช่ไหม
แค่
แต่ตรงนี้มีคนนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันขอเอาแบบถังน้ำมาก่อน จะได้ไม่
ก็เลยโดนฟ้า
โอเค เดี๋ยวตักน้ำที่ immunity ก่อน กดเลยตักไม่ได้ เกมที่ชื่อว่า Mini World เกมนี้ชื่อว่าเกม
ขายบักแล้ว
Mini World Beta นะ ถ้าอยากลองไปเอาชีวิตรอดเล่นได้ก็ลองไปดูนะ บางคน
ฟาร์มดีตรงนี้หน่อย
ถ้า ถ้ารู้จักเกมถ้ารู้จักเกมนี้ก็ เล่นก็เล่นนะ ถ้ารู้จักใครรู้จักเกมนี้แล้วก็ ไม่ต้องฟังผมหรอกแต่ถ้าใครอยากเล่นจริงๆก็โหลดมาถ้าใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องโหลด แต่แค่มาเอาชุดนี้เอง
ว่า
ไม่เอาอ่ะมี จริงที่ขุดมีนะแต่ว่าแบ่งหน้าที่ไง แบบหน้าที่ก็คือหน้าที่แบบขุดดิน แล้วก็หน้าที่ขุดไม้ส่วนเพื่อนก็หน้าที่ หาแร่แล้วก็ หาแร่แล้วก็ขุดหินส่วนเพื่อนก็ แล้วแล้วแล้วผมมีหน้าที่สองอย่างเพื่อนก็มี
บอกว่าให้วางดินตรงนี้หน่อย
แล้วก็เพื่อนก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือทำฟาร์มทำฟาร์มทำฟาร์มสัตว์
ดูตรงนี้
ทำฟาร์มหญ้าทำฟาร์มข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ขอ
โอเค
อุดรูตรงนี้หน่อย อุดรูหน่อยขอร้อง
อุดรูเหรอ นี่เหรอ ขุด
เออ
ไป ไปขุดไม้ก่อน
โอเคแล้วก็มาเอาเอามันกับข้าวมา โอเค ยังมีแค่สองอย่างที่ปลูกได้
ฮะ ทำไมขโมยไม้ฉันทำไมเนี่ยฉันอุตส่าห์ตัด เดี๋ยวก็
พวกทีฉันอยาก
มันของเกินตัว เดี๋ยวพวกชุดไปดีกว่าเนี่ยเพราะว่ามีแค่เพราะว่าเสื้อกับที่มีหมวกแต่ว่าหมวกกับรองเท้าเพราะว่าเสื้อกางเกงเอาไปให้เพื่อนแล้วไง แบ่งกันใช้ แล้วก็แบ่งหน้าที่ด้วย ก็เพื่อนก็ทำฟาร์มแล้วก็ขุดดินแล้วก็ตัดไม้เพื่อนก็
ทำฟาร์มฉันสวยงาม
ประตู เอาไปเก็บของ ไม่มีของไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย อันเนี้ยไม่มีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์เพราะว่า อันนี้กับอันนี้ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
การที่ขุด
อันเนี้ย
ขุดหิน
สองอันเนี้ยไม่มีประโยชน์
ได้แล้ว
มันไม่มีประโยชน์เผื่ออันนี้พังเพราะเราไม่มีเพชรเต็มตัวไง มา โอเค อันนี้คือนี่กล่องอันนี้กล่องเก็บของต่างๆอันนี้คือของกล่อง แบบขยะอะไรเวลามันมีขยะเราก็ทิ้งไปเผื่อวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์ขึ้นมา อันนี้ก็คือ
ขยะ
กล่องเก็บขยะ
นะเผื่อได้ใช้ใน
แล้วนี่ก็คือที่ใส่อาหารอันนี้ก็แล้วต่อไปอันนี้ก็ คือที่ที่เก็บแร่โอเค
ว่านายหมู
เพื่อน เพื่อน ที่นายได้แร่แร่เพชรมาทำไมนายไม่เอาไปเอาไปใส่ในกล่องแร่
เอาอันนี้ไป เอาเพลงเอาไปเก็บ
โอเค
ไปด้วย
โอเค เอาเอาเผาแล้วเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวฉันไปเก็บให้เขาจะเต็มตัวแล้วมั้ง
หา ใจนะเต็มไปหมดเลย จะบอกนักล่า
นี่แบบ
ก็จะไปบอกว่า
ถ้าใครอยากให้ผมไลฟ์ก็ผมไลฟ์ไม่เป็นหรอก ไลฟ์ไม่เป็นอ่ะ ใช่
ว่า
เก็บไม้แป๊บ มีไม้อยู่ เก็บเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์อยู่
โกรธทำอะไร ก็เลยโดนนายหมูจับทุ่มเข้าให้มันติดกับมันด้วยแล้ว ก็บอกว่าเกิดอะไร
เก็บไว้
มันเขาที่ถูกส่งมา ที่มากัน ฟัน ก็เลยออกมา ได้
เอาดินแล้วจะเอาไปอุดรู
ทางไปบอกเขา เป็นไปได้ว่า อาจจะสูงสองต่างหาก
โอ้โหตรงนี้มีเหมืองแล้วพี่ที่ฟาร์ม
ไปที่นั่นครับ
แล้วจุดวัดตรงนี้มีเหมืองแล้วแล้วนี่เป็นไฟ
เอาอะ ไปไหนเลยนกของ
เอาตกไปอีกแล้ว
ไม่ได้ตกแค่มาดูเฉยๆ
ทางโลกพาได้
คนอะไรขี้ตก
ไม่ได้ตกแค่มาดู
โลแล้ว
ผมก็ไม่ได้ตกแค่มาดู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 
พวกเขาว่าพวกเขา
เดี๋ยวจบคลิปเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะจบคลิปนะ
เขาว่า พวกการพวกเขาชอบเช่น
เดี๋ยวค่อยไปต่อ อี พี
คนหนึ่ง ทางของ เข้าเข้าเรือเข้าไปต่อแล้วพวกเขา ก็จะ
จบคลิปเลย
ท่านแม่
ไปจบคลิปเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ เอามาจบคลิปจบคลิป
แล้ว เลยจับ
เพื่อน
รู้สึกเกิด
เพื่อน
เอาเรื่องใส่กล่องแก เออใช่
เพื่อน
ตัวแม่
จบคลิปเลยจบคลิปเลย จบคลิปข้างบนนั่นแหละ อ่ะไปไปไป
การ
ขึ้นไปจบแล้วนะ
โดดดัง
ทำไมนายไม่ขึ้นมาฉันจะจบคลิปเนี่ย
ก็พยายามหาทางจะผ่าไป
มามา ไม่งั้นฉันจะจบคลิปคนเดียวเลยนะ
ของคนก็
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะไปเอาชีวิตรอดบ๊ายบาย